สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย นี่เบิ้งเอานะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner นะครับ 4 ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ 2.5 ปี 2013 เลยนะคันนี้ปี 2013 นะครับ ราคาเบาๆเล้าใจเลย 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น มาดูมาชมนี่นะครับ สวยมากนะ ราคานี้นะครับคุ้ม 200,000 กว่าบาทได้วีโก้แชมป์4ประตูยกสูงโรงงานนะครับ มาดูส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับคันนี้นะ ปี 2013 นะ เครื่องยนต์ 2.5 ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม คันนี้เป็นสีเทานกพิราบนะ สีเทานกพิราบ เผื่อใครดูไม่ชัดนะ นี่สวยสุดๆ รถพร้อมใช้งานนะครับ 4 ประตูกว้างขวางยกสูงนะคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆ นี่ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ ใครหารถกระบะ 4 ประตูอยู่รีบมาจับจองคันนี้นะ ราคาเล้าใจ 200,000 กว่าบาทนะเนี่ยคันนี้ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น มาเบิ่งเอายี่พ่อยี่แม่คอยป้านี่แม่งามมิลินะครับนี่นะ ใครหาตัวนี้นะครับ ถามกันมาเยอะนะนี่รถกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะอ่ะมาดู นะครับได้วีโก้แชมป์เลยวีโก้แชมป์ขับโกโก้เลยคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันทนทานนะคันนี้ปี 2013 ผุนได้เนี่ย งามอิหลีนะครับ ยกสูงโรงงาน 4 ประตูกว้างขวาง มาดูภายในนะครับนี่ภายในสวยมากนะ ภายในนะครับ มาเบิ่งเอาเบอร์นี่นะครับ ดูกันด้วยกันเลยนะ ดูไปพร้อมกัน ภายในนะ ภายในเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าของเดิมโรงงานนะ สะอาดสวยงามนะ เป็นเบาะผ้าสีครีมลายรังผึ้งขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยดูเลยนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะ เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพเลยนะ ดูเลขไมล์หน่อยนะครับคันนี้ เบิ่งเอาเด้อนี่ เลขไมล์200,000นะ200,000กับ500นะ200,000กับ500โล ปี 2013ผุนได้เนี่ย คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดานะคันนี้ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ประหยัดน้ำมันทนทานนะครับ คันนี้วีโก้แชมป์เลยนะ วีโก้แชมป์ได้เนี่ยเด้อบ่แม่นธรรมดาได้เด้นี่ไหมป้าทั่ว มาดูนะครับ แผงประตูเนี่ยแผงประตูเดิมบุด้านข้างเป็นผ้าลายรังผึ้งกระจกไฟฟ้านะครับ มาดูประตูนี่ฝั่งขวานะ ประตูเนี่ยดูเลยนะครับ ประตูน็อตเนี่ยนะน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบทุกชิ้นนะ ตัวบนตัวล่างเนี่ยดูเลยนะครับ เบิ่งเอานี่ไหมป๊างามอีหลีครับนี่นะครับเนี่ยน็อตไม่ตีงคือแบบนี้นะครับ นี่คือน็อตไม่ตีงอยู่อิงติ้งเลยนะน็อตแต่ละตัวอยู่อิงติ้งอีหลีนะครับ มาเบิ่งเอาโลดนะ ต่อไปนี่มาดูส่วนนี้นะ เม็ดอาร์คขอบประตูนะครับ แกะดูเลยให้ครบทุกบานรอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเลย สบายใจหายห่วงนะ ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆแบบนี้นะเนี่ยให้ดูนะครับให้ดูเม็ดอาร์คพวกนี้เลยนะเนี่ยส่วนต่างๆของรถยนต์นะครับ จะมีเม็ดอาร์คให้ดูให้สังเกตนะครับอ่ะต่อไปมาดูประตูด้านหลังนะคันนี้เป็น 4 ประตูนะ 4 ประตูยกสูงผุนได้เนี่ย กว้างขวางนะครับ นั่งได้สบายเลยนี่ เนี่ยนะครับเบาะดูเนี่ย เบาะแถวหลังนะครับ เบาะผ้าของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนี่งามอีหลีคันนี่ฝ้าเพดานสะอาดสวยงามนะครับ ไม่มีรอยเปื้อนรอยเลอะนะ สวยสุดๆคันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ต่อไปมาดูนะ เอาลืม แผงประตูเดิมนะกระจกไฟฟ้านะครับ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับเนี่ยประตูแกะดูให้ครบทุกบานนะ มีประตู 4 บาน 5 บาน 6 บาน 10 บาน <laughs> แกะให้ดูให้ครบเลยนะนี่นะครับ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานนะนี่นะครับ อยู่เดิมคงสภาพอีหลีนี่บ่ตัวกันนะครับ ตัวไผบ่เป็นได้ผู้ขาเนี่ย มีแต่ถือตัว <laughs> แต่ละมือนี่โอ้ยนะครับ จ้าผู้ใดโทรมาตัวเนี่ยนี่โอ้จะเป็นอึดเวียกคักซะซุ้มตัวก็ได้ <laughs> นะอ่ะมานะครับ ต่อไปมาดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับนี่มาดูเลย ห้องเครื่องยนต์นี่เป็นส่วนหัวใจเลยนะ หัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันนะครับ คันนี้มาดูนะ ดูไปด้วยกันเลย เครื่องยนต์ดีเซลนะ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 120 แรงม้านะ อันนี้เราแจ้งรายงานข้อมูลนะครับ เครื่อง 2.5 120 แรงม้านะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มาดูสภาพเครื่องกันหน่อยนะ เครื่องแห้งๆนะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ สีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบนะ เนี่ยไม่มีลึบเลือนไปไหนเลยนี่ สีแต้มสีมาร์กนะครับ ไม่มีลึบเลือนเลยนะครับ ไม่จางหายอยู่เดิมๆคงสภาพอีหลีนะครับบ่ตัวกันเนี่ยมันป๊าดงามอีหลีครับเนี่ยนะครับ เครื่องแห้งๆนะ แห้งๆใสๆมาดูส่วนหน้าหน่อยนะ มาดูนะ ส่วนนี้สำคัญนะ ผมบอกเลยคานหน้าวีโก้เนี่ย ต้องเป็นตัวเลขตัวใหญ่เมืองเกิ้งนะครับ <laughs> ต้องใหญ่เมืองเกิ้งเท่านั้นนะย้ำเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับน็อตแต่ละตัวไม่ตีงคิงนะตาไก่เนี่ยแผ่นเหรียญบาทของเดิม คานหน้าขวาตัว R คมคมกิ๊บเลยนี่เบิ้งเอาโลดนะครับนี่ไหมเดิมๆคมๆนะหม้อน้ำนะครับ ดูเลยหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมนะเนี่ยคานหน้าเม็ดอาร์คนะครับน็อตแต่ละตัวไม่ตีงนะเนี่ยสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบฟองน้ำนะครับของเดิมเนี่ยยังอยู่นะตาไก่ซ้ายนะครับ แผ่นเหรียญบาทอยู่ใสๆเลยนะ มาดูฝั่งซ้ายเนี่ยคานหน้านะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์ตัว L นะ ตัว L อยู่ในวงกลมนะครับวีโก้ให้ดูให้สังเกตดีๆนะ แก้มซ้ายเบิ่งเอานะครับ แก้มซ้ายเดิมนะ ซุ้มซอกเดิมเพจเดิม นี่เพจนะครับ เพจเดิมไม่เคยแกะนะ เครื่องยนต์ 2.5 120 แรงม้านะ คันนี้เราย้ำนะ 120 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันนะ ปี 2013 นี่ ปี 13 แท้เลยโฉมหน้าแชมป์นะครับ ซุ้มซอกดูเลยเนี่ย เบิ้งเอา นี่ไหมซุ้มซอกเดิมนะครับ เม็ดอาร์คดูพื้นนะ เนี่ยอยู่เดิมคงสภาพอีหลีคันเนี่ยได้ความเดิมนะครับ บอกเลยคันนี้นะ ดูน็อตนะ เบิ้งเอานะครับนี่ เอา <laughs> ไม่เป็นไรตกใจนิดหน่อยนะครับน็อตนะน็อตซ้ายนะครับน็อตเดิมฝาเดิมเด้อนี่เด้อเบิ้งเอาเด้อนี่เด้อนี่นะครับดูไปด้วยกันชมไปพร้อมกันฝากระโปรงเดิมขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดนี่อยู่เดิมครบเลยนะนี่นะดูอย่างนี้นะครับรายละเอียดรถนะพาดูพาชมแบบนี้จริงๆตรงนี้สำคัญนะฝากระโปรงต้องมีนะครับโลโก้ยี่ห้อโตโยต้านะฝาเดิมฝาแท้โรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนเนี่ยมีให้พร้อมเลยนะดูน็อตฝั่งขวานะครับน็อตเดิมฝาเดิมนะคันนี้เราแจ้งรายงานนะครับน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามนะรถมือสองนะครับแก้มขวาเดิมซุ้มซอกเดิมนี่คันนี้สวยมากต่อไปติดเครื่องเด้อบาทนี่เด้อ ติดเครื่องฟังเสียงนี่รถของเรา <coughs> โทษที พวกน่ะนะครับสตาร์ทตึมนั่นเนี่ยสตาร์ทตึมอีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ย <coughs> เอ้ยโทษนะครับ นี่ ร่างกายไม่ค่อยสุขภาพนะครับแต่ต้องทำงานหาเงินนะครับหาเงินหาเงิน อ่ะมา ต่อไปนะครับดูเลยฟังเลยนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ120 แรงม้านะคันนี้เราย้ำนะอ่ะดูตรวจสอบเครื่องยนต์ดึงแส้ขึ้นมาไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเลยนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะวีโก้แชมป์4ประตูยกสูงโรงงานนะครับเนี่ยประหยัดน้ำมันทนทาน ราคาเบาๆเล้าใจเลย 200,000 กว่าบาทนะอ่ะต่อไปมาดู นี่นะ ส่วนนี้นะครับรถกระบะเนี่ยนะต้องดูนี่ต้องดูเลยนะห้ามพลาดนะครับเม็ดอาร์คขอบตะเข็บรอยเย็บเนี่ยนะครับกระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะเนี่ยรถกระบะนะห้ามพลาดนะต่อไปมาดูส่วนนี้สำคัญนะครับนี่รถยนต์นะ ดูเลยเลขแชสซีคมๆนะเลขแชสซีเดิมได้นี่เด้อเนี่ยเลขแชสซีเดิมๆนะครับคมๆเลยสบายใจหายห่วงนะแชสซีเดิมสวยนะครับไม่มีดามไม่มีต่อนะนี่รับประกันการันตีให้นะครับคันนี้สวยมาก พร้อมใช้งานล้อแม็ก ตัวนี้นะครับล้อแม็กของลายวีโก้แชมป์เลยนะครับนี่ล้อแม็กศูนย์โตโยต้านะ ต่อไปมาดูส่วนนี้นะแม็กยางนะครับตัวนี้ขอบ 17 ซีรีส์ 265/65 นะมีปียางไหมยี่ห้อนี้อาจจะไม่มีปียางข้ามไปนะครับไม่เห็นปียาง <laughs> ดอกยางประมาณ 80% อยู่นะ 80% อยู่นี่ดอกยางร่องยางนะครับมุดดูใต้ท้องหน่อย ดูเลยนะใต้ท้องช่วงล่างดูนี่แชสซีเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ พร้อมใช้งานนี่สวยมากราคาเบาๆประหยัดน้ำมันทนทานนะวีโก้แชมป์นะคันนี้นะเครื่องยนต์ 2.5 ปี 2013 ผุนได้นี่ปี 2013 เลยนี่หน้าหลังเดิมสีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีนะมาดูส่วนท้ายฝาท้ายเดิมตัวนี้เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant นะครับกันชนท้ายมีให้พร้อมใหม่กิ๊กเลยนี่นะครับ มาต่อไปมาดูส่วนนี้ กระบะนะกระบะแม็กไลเนอร์นะครับเนี่ยกระบะแม็กไลเนอร์มีให้พร้อมนะไม่มีแตกไม่มียุบนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกนะต่อไปมาดูนี่ขอบนะครับขอบกระบะขวาเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับน็อตเดิมสัญลักษณ์ AR นี่ของเดิมโรงงานคมกิฟเลยนะฝาท้ายฝั่งขวาตัว R คมๆนี่นะครับเบิ้งเอา ให้ดูอย่างนี้ให้ชมอย่างนี้นะรายละเอียดรถของเรานะครับนี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นสัญลักษณ์ AL ได้นี่เด้อเบิ้งเอาเด้อเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คน็อตเดิมนะครับฝาท้ายตัว L ของเดิมโรงงานนะครับมาดูนี่พื้นลอนกระบะเขาสิไงให้เบิ้งเด้อเดี๋ยวไงก่อนเด้อโอ้ไงบ่ขึ้นอีพ่อยแม่ข่อย แน่นคักแน่นคักนะครับอ้าวมาพวนนะ นี่นะครับ ไงให้เบิ้งนี่ล่องอูดลูดอูดลูดอูดลูดเงาอาดลาดอาดลาดอาดลาดพุ่นนะ <laughs> เม็ดอาร์คขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะพื้นกระบะนะ ต่อไปมุดดูใต้ท้องด้วยนะครับสายมุดนะนี่เขามักมุดนะครับมุดลงไปบาทที่เนี่ยพูดนะล้ออะไรยางอะไรมีให้พร้อมนะช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยเลย ราคาเล้าใจนะผมบอกเลยคันนี้ราคาเล้าใจนะ200,000 กว่าบาทเนี่ย200,000 กว่าบาทนะได้สภาพนี้โคตรคุ้มเลยนะได้วีโก้แชมป์ผุนเด้เนี่ย ต่อไปมาดูส่วนนี้นะครับนี่ขอบกระบะนะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับนี่กระบะเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน สีเทานกพิราบนะคันนี้นะย้ำนะ สีเทานกพิราบนะครับ ใครถูกโฉลกกับสีนี้รีบมาเด้อเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ <laughs> แผงประตู นี่แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าเบาะภายในเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้าของเดิมโรงงานนะครับสะอาดสวยงามเลยไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้เนี่ยอยู่เดิมครบเลยนะครับ ขอบประตูดูเลยนี่ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากเดิมนะครับนี่ไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยนะครับอยู่เดิมๆคมๆแบบนี้สบายใจหายห่วงไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับ รายงานกันอย่างนี้นะครับ ข้อมูลรถนะ ให้ข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุดเหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับนี่ เราไม่มีหมกเม็ดนะนี่นะครับ อ่ะต่อไปนะ ส่วนที่สำคัญนะครับ ดูกันให้ครบเลย แผงประตูนะครับ ฝั่งซ้ายแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้า คอนโซลเดิมนะ เพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดา 5 สปีด เบาะภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีครีมลายรังผึ้งนะ สะอาดสวยงามขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นด้ายนี่นะไม่มีริ้วรอยนะครับ ดูน็อตนี่น็อตแต่ละตัวนี่ไม่ตีงคิงเบิ่งเอานี่ไหมนี่คือน็อตไม่ตีงนะครับ อยู่อิงติ้งนะนี่คือสภาพอยู่อิงติ้งได้นี่เด้อนี่เบิ่งเอาเนี่ยน็อตประตูฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ขยับแน่นะดูนะครับรถมือสองนะให้อยู่เดิมคงสภาพให้มากที่สุดนะครับ เม็ดอาร์คขอบประตูรอยเว้ารอยบากอยู่เดิมครบเลยนี่นะครับ นี่ไหม เนี่ยของเดิมดูง่ายนะของเดิมดูง่ายนะครับ ไม่มีร่องรอยไม่มีริ้วรอยการเปลี่ยนแปลงเลยคันนี้สวยสุดๆจริง ๆ ราคาเบาๆด้วยนี่เด้อ200,000 กว่าบาท ได้วีโก้แชมป์4ประตูยกสูงผุนได้เนี่ยปาดทั่วโอ้ยไหนไหมงามอีหลีคันนี้นะครับเฝ้ามาเอานะต่อไปดูใต้ท้องแชสซีฝั่งซ้ายนะครับนี่แชสซีเดิมสวย ไม่มีดามไม่มีต่อนะครับ ไม่มีผุไม่มีก่อนเลยคันนี้ งามคักต่อไปภาษีนี่ ภาษีเมษา69นะ เมษาปีหน้าผุนเด้อเด้อใช้ยาวๆนะครับ ภาษีนะนี่ ต่อไปดูหลังคานะครับ หลังคาเดิมสีสันสวยงาม ขอบตะเข็บรอยซีลเดิม เสาอากาศกลางด้านหลังนะครับ สวยพร้อม คันนี้ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาทนี่เนี่ย200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนี่ใครหารถกระบะ4ประตูอยู่มาเลย 200,000 กว่าบาทได้สภาพนี้ โคตรคุ้มผมบอกเลยโคตรคุ้มจริงๆนะอ่ะมานะครับ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดที่เราพาดูพาชมสำหรับคันนี้ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 เกียร์ธรรมดา 4 ประตูยกสูงโรงงาน ปี 2013 นะคันนี้ปี 2013 ราคา 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ